สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanchaporn Ronnarong ค่ะ รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หกเก้า ค่ะ นกรุ้งบินเล่นลมอย่างร่าเริง ลูกลิงวิ่งล้อเล่นในที่รกรุงรัง ลุงหรานรีบร้อนทำงานลุกลน ต้นลังลิงขึ้นพันรุงรังอยู่ริมรั้ว บ๋อยโรงแรมลื่นล้มอาการร่อแร่ เธอเรียบร้อยดอกรักเป็นลวดลาย เรือรบแล่นเลยท่าไปอย่างรวดเร็ว กรมกรมตำรวจปรึกษาหาวิธีที่จะปรับปรุงวิธีการปราบปรามผู้ที่ปลอมแปลงเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เปรมชอบพูดเปรียบเปรยปรียาว่าเป็นผู้หญิงเปรี้ยวปรู๊ดปร๊าด หัวใจเธอเปลี่ยนแปลงปลิ้นปล้อนไม่แน่นอนเหมือนสายเปลที่แกว่งไกว ท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเพราะดินฟ้าอากาศเกิดปรวนแปรและในไม่ช้าฟ้าฝนก็โปรยปรายลงมา นักโทษที่ถูกปลดปล่อยต่างพากันปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณ กล้วยที่เปลวปลูกใกล้จวนปลวกออกปลีที่แปลกประหลาด นางแปงไปที่ปลายนาซึ่งเปล่าเปลี่ยวและปลอดคนจึงถูกปล้นและถูกปลุกปล้ำ คุณยายกราบพระแล้วจึงกรวดน้ำ นายเกรียงไกรเก็บเก็บเก็บกระดาษใส่กระเป๋า เด็กชายเกริกใช้กรรไกรตัดรูปภาพกุ้งก้ามกราม นงนุชร้องกรี๊ดเพราะถูกน้ำกรดขณะเดินกรีดกราย คุณกรองทองสวมกระโปรงยาวกรอมเท้าเดินกรุยกราย เสียงดังอึกทึกครึกโครม คุณครูมาหาใครครับ ตะไคร่กอใหญ่ของใคร เสียงใครเสียงใครร้องครวญคราง เคร่งครัดนักมักตึงเครียด ทหารเคร่งครัดในเครื่องแบบ เขาชอบสนุกครื้นเครงเป็นครั้งคราว ขอบคุณค่ะ